สวัสดีจ้า มาพบกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มพาโชคสิพาพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆมาตามต่อขนมไทย ประจำวันที่ 17/1/69 เนาะจ้ะ เป็นงวดแรกของปีที่จุ๋มพาโชคสิได้มาบอกกล่าวพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆขนมไทย งวดนี้ตามต่อน้องน้ำฝนเนาะจ้ะน้องน้ำฝนฟิล์มทอง เพิ่นรถได้โทรไปถามเพิ่นเพิ่นว่าเป็นจั่งใดได้บ่น้อเลขน้องน้ำฝนเลยว่า โอ้ยยากหลายพี่จุ๋มว่าซั่นยากหยังน้อเลยถามเพิ่นไป เพิ่นเลยว่ายากนำหน่วยหนังเพิ่นรถมีผู้เพิ่นบ่อยากกล่าวถึงเพิ่นพอปานใดเนาะจ้ะเพิ่นโลดถูกเลข เพิ่นถูกหลายเพิ่นโลดมาจ้างหน่วยหนังของน้องน้ำฝนฟิล์มทองเพื่อมาแก้บนเนาะจ้ะ16มื้อใช้สายต่อกันเด้พ่อๆแม่ๆเพิ่นถูกคักวันที่ ของงวดวันที่1ที่ผ่านมาวันที่2มกราที่ผ่านมา เพิ่นถูกคักจนมาจ้างหน่วยหนังของน้องน้ำฝนฟิล์มทอง ให้สายต่อกัน16มื้อเริ่มสายมื้อแรกวันที่7จนถึงวันที่22เดือนนี้ล่ะจ้ะเพิ่นถูกคักก่อนสิไปกล่าวถึงเลขของเพิ่นนั่นตามต่อ EP 2แต่ว่า EP นี้เอาบอกกล่าวเลขน้องน้ำฝนก่อน น้องน้ำฝนนี่มานำหน่วยหนัง เพิ่นโลดฝันเพิ่นว่าเพิ่นเฝ้าหน่วยหนังของเพิ่นเนาะจ้ะมันก็ด้วยความเพลียของเพิ่นนำเพิ่นโลดฝัน ฝันว่ามีผีมาหลอกเพิ่นสายอยู่ไสติจ้ะสายอยู่วัดป่าวัดป่าบ้านมืด เพิ่นก็ได้เลขอยู่วัดป่าบ้านมืดล่ะจ้ะเพิ่นมาได้เลขอยู่หั้นน้องน้ำฝนโลดฝัน ฝันว่าผีมาหลอก หลอกแล้วเพิ่นโลดไปแล่นลี้แล่นลี้บัดนี้ผีก็มาเห็นเพิ่นเพิ่นโลดลี้อยู่หลังป้าย ป้ายนั้นน่ะโลดมีตัวเลขพ่อๆแม่มีตัวเลขแล้วเพิ่นเลยเหลียวไปเห็น197ชัดตัวแดงจึ้งครึ่งเพิ่นว่า197หาโชคหาหมานนำเพิ่นแม่นบ่จ้ะเพิ่นโลดมาแก้บนเนาะโลดฝันเพิ่นโลดฝันจั่งซั้นบัดนี้เพิ่นว่ามีเลขมักนำเด้ลองเอาไปปล่อยให้พ่อๆแม่ๆเพิ่นเบิ่งแหน่ก็เลยว่าเลขมักตัวใดน้อ54ว่าซั้นเพิ่นว่า4554ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวจะเอามาปล่อยให้พ่อๆแม่ๆ FC จุ๋มพาโชคเพื่อเพิ่นโชคใส่ปีใหม่ซั้นดอกนี่จ้าวันที่17ขนมไทย เลขน้องน้ำฝนฟิล์มทองเพิ่นได้197 97 91 17กลับหัวลงนำเด้อพ่อแม่67 61ของน้องน้ำฝนฟิล์มทอง ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อจ้า ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง หาโชคหาหมานหาได้จ้างหนัง มาแก้บนคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จังใดสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่พี่พี่น้องๆสู่ผู้สู่คนสุขโศกมันหมาน ตามต่อ EP 2เลขของผู้เพิ่นมา แก้บน เพิ่นมาเอาเลขต่อมือนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ จุ๋มพาโชคก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า